เตือนภัยไหนๆพูดถึงเรื่องรถแล้ว ขอเตือนภัยกันเรื่องของการจอดรถริมทางเอาไว้สักหน่อยก็แล้วกันนะคะ ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ รถคันหนึ่งขับมาแล้วก็เสียหลักเบี่ยงซ้ายชนรถที่จอดอยู่ข้างทางอย่างแรง จนรถที่จอดอยู่เนี่ยไหลชนต่อกันหลายคัน ดูภาพอีกครั้งนะคะ เนี่ยเสียหลักมาแล้วจนกระทั่งรถวีออสไหลต่อไปชนกับรถคันหน้า แล้วหลังจากนั้นคนขับรถไปหยุดรอค่ะ ไม่ได้หลบหนีไปไหนเหตุการณ์เกิดขึ้นถนนสายวัดศรีบารีน้อยในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ นี่พอชนไปแล้วคนในอู่ซ่อมรถวิ่งออกไปดูเลยค่ะ เพราะว่าเสียงดังสนั่นหวั่นไหว คนขับกระบะหน้ารถนี่พังยับกระจังหน้าหลุด ถามกับนายวิไลรำค่ะ เขาบอกว่าผมน่ะยอมรับเลยว่าผมดื่มมา ดื่มมาสี่ขวด ตอนแรกบอกสองขวด แต่ยกมือเป็นสี่ค่ะ นักข่าวก็บอกเอาตกลงสองหรือสี่ สุดท้ายยอมรับว่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาสี่ขวด แต่ไม่ได้ชนนะรถที่มันเสียหายข้างทางที่คุณเห็นน่ะเขาชนกันอยู่แล้ว
อ๋อเหรอครับ
รถผมตามมาทีหลัง
โอ้ไม่
แล้วผมก็มาจอดตรงนี้ชนไปแค่คันเดียว ทีนี้นักข่าวก็เลยเปิดวงจรปิดให้ดูสุดท้ายเจ้าตัวก็ต้องยอมรับ ลองฟังเสียงจากคนขับรถดูค่ะ
มาออกจากบริษัท
อ๋อออกมาจากบริษัทดื่มมาเยอะไหมป๋า
ครับผม ยืมสอง
สองอันนี้มันสี่ไม่ใช่สอง
สี่
ดื่มอะไรดื่มเบียร์หรือดื่มอะไร
ดื่มเบียร์
ดื่มเบียร์ดื่มตั้งแต่กี่โมงครับ
ดื่มมาไอ ราวหกโมงครับ
หกโมงเย็นน่ะเหรอแล้วจะกลับบ้านที่ไหนอะครับ
จะกลับไป รามไง
ราม
แล้วผมจะเอารถมาฝากไว้ไง
อ๋ออันนี้รถป๋าเองป่ะครับ
ครับผม
รถแล้วมันเกิดเหตุยังไงอะ
มันเขาชนกันก่อนไง
ชนกันก่อนป๋าไม่ได้ชนเขาใช่ไหม
ครับ ไม่ได้ชน
อ๋อแล้วรู้ไหมว่าป๋าขับรถชนเขารู้ไหม
ก็รู้ว่าชนตุดเขา
รู้แต่ว่าคันนู้นใช่ไหม
ครับมาออก
อ้าวเขาบอกดื่มมาสองขวดพี่เจตดื่มมาสองขวดแต่ยกมืออย่างนี้
อันนั้นสองหรือสี่ครับ
อ่าถามว่านักข่าวสมุทรปราการเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ
ครับ
นักข่าวก็บอกตกลงสองหรือสี่นี่มันสี่นะสุดท้ายต้องยอมรับนะคะจากสภาพเสียงแล้วก็กลิ่นแอลกอฮอล์ที่ระเหยออกมาตามร่างกายดื่มเบียร์ไปสี่ขวดก่อนมาขับรถ
เออ
แจ๋ว
ชนข้างทางระเนระนาดชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าอุ้ยเขายืนกันอยู่ริมฟุตบาทต้องกระโดดหลบกันจ้าละวัน
นั่นสิ
ตำรวจคุมตัวกลับไปที่โรงพักบางพลีนะคะไปเป่าปริมาณแอลกอฮอล์ดูเกินกว่ากฎหมายกำหนดไปเยอะเหมือนกันกฎหมายกำหนดไว้ไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์คุณพี่คนขับท่านนี้อยู่ที่สองร้อยหกสิบหกดำเนินคดีฐานเมาแล้วขับค่ะ
เกินกว่ากฎหมายห้าเท่าแต่จริงๆเนี่ยไม่รู้จิตใจทำด้วยอะไรอันนี้ยังโชคดีไม่ได้ชนคนแล้วถ้าชนคนล่ะ
ค่ะ อืม
ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปทาง Amarin TV HD ช่อง สามสิบสี่ ที่นี่ที่เดียวครับ